เอาละผมสวัสดีด้วยนะครับก็วันนี้มากับเกมฮอนหรือว่า Hero of Newerth กันนะครับผม
เดี๋ยวพูดมากลางไหม ถ้ามากลาง
ก็เดี๋ยวถ้ายิ่งเสียงสะท้อนก็ไม่ต้องตกใจนะว่าเพื่อนมัน เปิดไมค์ทิ้งไว้
ขอใจสุดทีนึงขอใจสุดทีนึง
มันไปห้องน้ำ เออวันนี้ผมมาเล่นเบเฮนะครับผม
ขอใจสุดทีนึงขอใจสุดทีนึง
ขอทนฟังเสียงสะท้อนไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมรอเพื่อนมันมาก่อน ตอนนี้ผมมาเล่นเบเฮนะแปลกหน่อย <laughs> ทีมเขาต้องการให้เล่นเบเฮผมก็จัดไปเลยนะครับผม มาดูกันว่าผมจะเล่นแย่มากแค่ไหนนะ
ตอนแรกกูจะฟาร์มเลย เอาคิปเปอร์มันไหนวะ
ดามาแล้วยัง ไปไหนดาเร็วๆเร็วๆเขาโพสสองรอบแล้ว
อ่ามาละมาละมาละ
เออโอเคเฮ้ยแล้วกลับมาคู่เหมือนเดิมนะเขาเล่นคิปเปอร์นั่นเองอย่าทักทายดิ
เยี่ยมเลยเนี่ย
เออเล่นเบเฮวันนี้
เดิมเดิมเป็นเดิม
แต่วันนี้เรามาอยู่คนเดียวไงนะเพื่อนมันทิ้งเรา
ศัตรูหายไป
อยู่กับลักหน้าในลาดคลิปแย่หน่อย damage พี่แกแรงจริง
เฮ้ยขอทีมไม่ได้อะไปเฮ้
จะได้บัตรชาร์ลีแล้วอ่ะขอสักตัวดิ
ได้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 
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ได้แล้วได้แล้ว
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ครับผม
เดินลูนเลยจังหวะนี้ยังไงเลนกลางน่าจะได้ค่านะ ลูนบนนะ เฮ้ย ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่าโอ้โหได้อยู่แลกกันโอ้โหไม่ได้นะเขาดีนาย เสียดาย
ล่างหนึ่งนะ
ใบได้ปะ โอ้ไม่ทัน
อ้าวเดินผิดทาง ตายตายเดินผิดทาง
โทษโทษเมื่อกี้ไปซื้อวาร์ปมา
ไม่ว่าอะไรเดินอยู่แล้วตายอยู่แล้ว
อยากตันไงเมื่อกี้แต่กลัวปิดทางอ่ะ เอ้าอะไรของมันวะเฮ้ย
ไม่ล่างโดน โอ้โห
เฮ้ยได้ปะน่ะโทษโทษโทษ
โอ้โหจบสัตว์
โอ้โทษโทษ <laughs> ไอ้เหี้ยเฟลเลย โทษทีโทษที น้ำตาจิไหล โดนดีนายสองรอบเลนกลางแม่งได้ดูดแม่งเครียดหนักมากกูอะ <laughs> ไม่มีอีกแล้ว ยังไง น่าจะตายเองรอบเนี้ย ตายวะตายวะ ตายวะเดินวนเดินวน เดินวนยังไงวนไปวนมาอือหือ
ล่างเหนื่อยวะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป แก๊งไม่ได้ชักเลเลยกูชิบหายเอ้ย ไปไปเลนบนเพื่อนก็ตายไปเลนกลางเพื่อนก็ตายแถมโดนดีนายไอ้เพื่อนไม่ตายแถมโดนดีนายไอ้ <laughs> เดินช้าหน่อยนะไม่มีรองเท้าอะ เฮ้ยเจมินายอะ เรียบร้อยสตันอย่างงี้ เอา
ถ้าเวลามันตันมากวะ
ระวัง
หายว่ะ
มีเสียงที่ เตือน
ไม่มีอีกแล้วโหบลัดแม่งโหดสัตว์
ศัตรูหายไป
ของจริงต้องเป็นอย่างงี้เออ
ศัตรูหายไป
หาไวโซปะ เฮ้ย เหม็น มันยังไม่ดึงนะระวัง เรียบร้อย
ต้องหนีไปทางนั้นหรอก
ยังไงก็ตาย เอาวะเอาเอาเอา
ยังไงก็ตายวะ
<laughs> เออเยอะเยอะจริงเยอะจริง
ดาบเจ๊พูดอย่าพลาดนะ โอ้โหฟรีอีก
บ๊ายบาย
เสียจริง
อุ้ยได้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 อยู่
อย่าอย่าอย่ากลับเลยกลับเลย
ดูดูเพื่อนเพลินเกินเนี่ย
เออฟาร์มสบายเลยมึงอะวิวหกออกมาได้แล้วไอ้สัส ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเบเฮเล่นเล่นวิ่งแก๊งวิ่งซ้ำเนี่ย มีวะ มีตบวะ
มันตกไปเมื่อกี้
ศัตรูหายไป
โถเอ้ย ได้ปะวะ วิ่งมายาแดงยาแดง โอ้โหเกือบ
เตอร์มึงยังไม่รู้นี่หว่าว่าติกูถ้ามันติไปไกลไหนไม่ตาย
ไอ้ยบัตรบัตรมึงอย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนเล่นกับกูก่อนดิ
เออกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เหงาเหงา รักหน้าไม่เหงาเอ้ยมาจากไหนเนี่ย
อะไรวะไม่ไหวแล้วเหรอ
วินวอล์ก
อีกตาหนึ่งนะบ้าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวกูก็นอนละ
กูง่วงนอนมากตอนเนี้ยตาจะปิดแล้ว
พรุ่งนี้กูก็มีเรียนเหมือนกัน
<laughs> เดโวไปบนนะ
ล่างฟรีเลยกูฟรีฟาร์มเลย
ยังไงตีสู้อย่างงี้ตายไปดิ ตายไปดิหรือเปล่าตายไปดิ
ได้เรื่อยๆประเด็น
ตีเพลินเออมันไปเรื่อยๆมันฟินตรงนั้นแหละ เซอร์เบนแม่งบอกกูหนีไม่ได้กูสู้ไหม <laughs> หนีก็หนีไม่ได้ เดินตรงก็โดนนันตีอีก
เดี๋ยววัวไปบนใช่ปะ
อืมเหมือนเดินไปตัดรูนบนเมื่อกี้ หมีฟาร์ม
เฮ้ยเดินดูให้มันจบแล้วมั้งวะ กูเตี๋ยวเดโว
ไหวปะวะ
ไม่น่า
ถอย
ไหว
ถ้ามี
ถอยเหี้ย
ปะวะ
ของก็ไหวอยู่
ถอย
ขอตีโอ้โหไม่ตาย จะเดินมาหวาดเฉยๆ ตายยังไงลักหน้าตีวาร์ปกลับเลยครับจังหวะนี้ได้โวยังไงแต่ดึงไปแล้วน่าจะรอดอยู่ ยังไงโดนแช่อย่างนี้เบมอสปาเบมอสตรงไหนเรา เรดวูดป่าไม้หนึ่งทีนะผมเรียบร้อย เดี๋ยวหาพีเคต่อแล้วกัน เฮ้ยมันแก้หวานแล้ว
อืมมันรู้
รีบแก้ไปไหนวะกูเพิ่งหวานเองเปลืองตังค์กูอีก เรดวูดมีตบปะวะ ตันให้ได้นะ ตันได้นะ เกเซียสปะล่ะ
โอ้ยโดนบังไปบังไปไม่ได้
ห้าวิห้าวิ ตายเองนะบอกให้
แต่เรื่องที่เอากูอะ
สวยอยู่
พอเด็กไม่ต้องใช่ไหมไอ้เหี้ย
โหมันออกแท็บเล็ตมาแม่งเกรียนอะดิ อันติได้แท็บเล็ตใส่ศัตรูอะ
เดี๋ยวไปแล้วกันเดี๋ยว
เลื่อนรถโคตรเยอะอะ
มา
ไอ้บัตรอะ มันมัน ulti ใส่ศัตรูว่าแล้วก็มันแท็บเล็ตว่า
หยุดเหรอกดเหรอ
เดี๋ยวนี้มันจะนับ damage ไงเข้าใจปะ
กดปะ
อืม
มันจะไม่นับ damage เฉพาะ warp เว้ยเวลาเรา blink อะมันก็จะนับเป็นระยะทางกัน
โหยัดแม่ของจริงแรงจริง
คือตายอะ ไม่มีอีกแล้ว มีมันฟาร์ม จันติปะ
แมว
ตาเล่นๆแล้วกัน
ไม่เอา
<laughs> บอกไม่เอาแต่ไม่งั้นติกันตีน ยังไงวะเนี่ยกูงงเลย
มันจะคิวไม่ได้
กูกูเห็นกูเห็นเวลาเมื่อกี้กูตีแรงไงเพื่อน
อ๋อโอเคกูเข้าใจเข้าใจ
ถ้ากูตีเบากูก็ไม่เอาอยู่
เข้าใจอารมณ์นั้นเว้ย <laughs> คือบอกไม่เอาพอโดพอตีไปทีนึงนี่แบบติดใจไงเออ ติดใจไง
กูยังงงอยู่โหกูตีแรงยังวะ
ได้ตีแล้วติดใจไงธรรมดา <laughs> มันมีตัววินวอล์กเปล่าวะ
เบเฮตาหน้าเล่นด้วยเด็กเพื่อนกูมันจะไปนอนแล้วมันจะทิ้งกูอะเพราะว่านายเลือกฮีโร่ดีอย่างเงี้ยผมผมก็สลับเล่นฮีโร่เหมือนกัน
ฟุกเอง
นี่ก็ยังไม่แพ้เลย อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวชวน
อืม
เฮ้ย ครั้งหน้ามันพาชอบพาแพ้นะเว้ยเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
<laughs> เล่นดีดีก็ได้เพื่อน
ทำเกมตลอดไอ้สัสเงียบเป็นคนสตีน
ถ้ากูแพ้ไอ้เหี้ย
<coughs> เน้นเน้นเลือกฮีโร่ดีๆนะเพื่อนถ้าจะเล่นอ่ะ
เน้นเน้นชมกูเล่นดีเนี่ยกูบอกเลยตาหน้ากูพาแพ้
งงลงที่ว่ามัน เทพจริง
<laughs> ไหวปะนะ
ขนาดกูวินวอลไม่ยังกัดกูได้เลยเฮีย
เฮ้ยโอ้โห
สวง
ไม่มีอีกแล้ว โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงออกผิดเหรอวะ
ไอ้
บัตร
เฮ้ย
อะไร
จะบอกว่าบัตรออกผิด
มันตั้งใจออกหรือเปล่า
เออ
ว่ามันตั้งใจออกมันบอกเองมันก็ไม่ต้องออกแล้วคนเด็กอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ลองได้นะ
ไอ้เหี้ยค้างเฉย
มัน เอาค้าง <laughs> น่าจะเกรียนอยู่นะกูว่า ออกแท็บเล็ตมาตีอ่ะ มันแรงไปเท่าไหร่วะ
เฮ้ยออกเนี้ยดีแล้วเพื่อนมึงเชื่อกูเด็
แปดระยะแปดร้อยอ่ะโอ้ไกลนะ
มึงไม่รู้มันปรับใหม่ไม่รู้หรอว่าบัตร
พุ่งเลย
โหจริง
แท็บเล็ตเพื่อการนี้ปะ <laughs> กูบอกแล้วมันออกแท็บเล็ตมาเพื่อผลัก
แล้วเน็ตมันเกรียนนะมึง
เออ
มันตอนเนี้ยบัตรอันตีบัตรแม่งวาร์ปอย่างเดียวถึงจะรอดอ่ะต้องวาร์ปเท่านั้น
เสือกรู้อีก หน้าด้านนี่หมายรู้เยอะนะมึง ไม่มีอีกแล้ว
อืม สวยเพื่อน
รู้ได้ปะ
ไม่มี
อ๋อ
เหี้ยกูมองผิดคนด้วยประเด็น
มันมีหวาดมันมีหวาดตีไปเลยเพื่อนมันมีหวาดฟ้าเรื่องของเรื่องอ่ะ
ตี ตีโอ้ยกี่คนเยอะ <laughs> บางบางทางอะไอ้เหี้ย เอาว่ะบัตรมายังไงแท็บเล็ต <laughs> กูว่าอะไรไอ้เหี้ย
กดดัน
อืมโอ้โห
<laughs> ปล่อย skill หนึ่งก็ตายแล้วเมื่อกี้อะ
แท็บเล็ตเว้ย
อ๋อมึงอันติกะให้แม่งแท็บเล็ตเลือดสาดอีกอะนะ เอ้ยมุกมึงใช้ได้ว่ะ
เออ แต่เกถ้ามันทลายไปเองมันก็ตาย มันทลายไปเองมันก็ตายเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้แท็บเล็ตแม่งเลย
เอาปะ
คุยอะไรสัตว์
สรุปมีใครเล่นมั่งเนี่ย คีปเปอร์เล่นเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวโว
นายก็เลือกฮีโร่ฟอร์ทีม ไปมองมันเล่นด้วยนะ
กูกูกู กูกูกู
<laughs>
ไม่เล่น
มึงไปนอนไปสัตว์
กลับบ้านนอน
โอเคสรุปสรุปเล่นกันอะทีมเดิมอะ
เดี๋ยวมึงเจอแน่ทีมไอ้สัส
เออเดี๋ยวมึงจะรู้ว่า
เกลือ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
มึงล็อกกันหมด
นี่มานานแล้วเพื่อน
ใครมีรีบ้างไอ้ด่า
เล็กก็ล็อก
โคดาโคดา
เปอร์ก็ล็อกมันไอ้เหี้ย
คิปเปอร์ก็ล็อกมัน <laughs> เรียบร้อยเอาตายดิ
เพื่อ
ง่วงเหรอไอ้เหี้ยง่วงหรือเปล่า
นั่นเลยดิ
ง่วงหรือไง
ทำ
จีจี <laughs> รีบไปไหน
โมเดลเดโวมันนึกจะโหดไอ้เหี้ยด่าที่
บนไหม
ดารู้ไปแล้วปะ
โหลดละ
รอนี่วะ
กลับก่อนเพื่อนเอาคองมาเราค่อยขึ้น
เอาวาไป จึ๊ก
ปินนะเว้ยเอาคองก่อนเถอะ
มึงไอ้สัตว์ดูมัน เขี่ยได้แม่ง
ช่องมันว่าง ไม่มีใครมีขวดเลยได้ดูด กลับดีกว่า จะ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 
เอาคองเดี๋ยวคองดิเพื่อนเราก็ขึ้น
กอกแท็บเล็ตด้วยดีกว่าเอามากวนตีนบัตร <laughs> บัตรอันติไปแท็บเล็ตกูแท็บเล็ตอะไรเงี้ย ยืนนิ่ง
ว่าวิ่งติด
<laughs> อ๋อวิ่งติดนึกว่ายืนนิ่ง
โคตรเหี้ยเลย โหมาเพรียบ
โหได้บูตบเอาไม่เอาต่อด้วย
เอา วิ่งครับวิ่ง
เสียดายอ่ะ ดาเดินส่องไปก่อนดิไม่วินวอล์กวินวอล์กให้หน่อยดิวินวอล์กให้กูก็ได้นะ
มันมีดักมันมีดัก มันมีรูทมีรูท
สวย มีก็ไม่บอกไอ้เหี้ย เออกระตาฟ้ากระตาฟ้า กระตาฟ้า
เอลน่ายิงเอาน่า
มันได้กระทาฟ้า ดัดแล้วไงอย่าไปหยอง
เอาดิ
อย่าไปหยองมันเรียกลูกมาดิตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เรียกลูกได้ได้
เฮ้ย
อ้าวคีปเปอร์มันอยู่นู่นเพื่อน
เหี้ยไม่มีอันตีด้วย
เอาเอาเอา
กูกลัวแม่งวาร์ปไงเหี้ย เหวอเลยสัตว์
มันรอดัดอีกรอบหรือเปล่า บัตรมาอย่างนี้ตายไปดีอ่าวาร์ปกลับ
วางไปไหน
เออ
<laughs> เอาก็ไม่ได้ออกวาร์ปนี่หว่าไม่ได้ออกแท็บเล็ตนี่ ไม่มีอีกแล้ว ได้บุญรอใครวะ
ไม่ออกบิงด้วยเฮียวินวอล์กกันทั้งทีม ของเหรอเพื่อนจริง
มาดิ
เอาคล้องเหอะปะ ไอ้กูขอได้ป่ะจังหวะเนี้ย นะ
เอา ใครมันจะมาแย่งวะไม่มีใครเอาเลยมันไม่มีใครมันมาขออะไรเลยนะ
เอาเลยขึ้นเลยจบจบไปเลยเฮียอย่าเล่นแล้วนอน เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
บน
กลางนี่แหละ
บนดิจะได้จบจบไปเลย
คิวออเรากูด้วย
กลางก็กลางนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
มึงไปดันบนไป
กูรอเข้าหลังเลยวะ ไปไหนวะน่ะ
ระวังมันกวาดไว้มึงอ่ะไม่ได้เข้า
เอ้ย
ไปดิ
ไม่มี พี เค อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
บิงไม่ได้โดนแคนเซิล
กูก็สาดดูบนนี่เหี้ยโดนฮุกไอ้สัตว์ ซวยเลยเหี้ย
เฮ้ยบัตรเข้าได้ได้ได้
ไม่เห็น
หลอนนี่ เออจบเลย
เอาเลนไหนอย่ากูเหวอเนี่ยมึงจะเดินไปทางไหนเอากลางก็ได้ไปเอากลางเอากลาง
กลางนี่แหละเพื่อน
มามามาขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาเข้าไป เอาเข้าไป
ระวังโดนฮุกกูว่าแล้ว
เอา
แล้วไอ้เหี้ยทำเสร็จไม่ทันไอ้สัส
บอกแล้วระวังโดนฮุกมึงแม่งไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย
ไอ้กูรู้กดกูกดสำเร็จอยู่กดไม่ทัน
นะนะ ไอ้สัตว์ โอ้ได้ยังล่างก่อนจะได้หลุด ป้อมเหี้ยอะไรได้
แกหวานแน่เลยสัตว์เอ้ย บนอะ
ไอ้เหี้ยคลิปกูไม่เกิดเลยสัตว์ ล่างไปดิ
ตั้งโดน
กลางโดน
ทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยวะ
เฮ้ยเบเฮเบเฮเปิดเปิดเดโวที่
มันมีเกเซียนนะ
มันติ สวย
เอ้าเกเซียสอยู่ไหนวะเอาตายเหรอ เอากูนึกว่ามีเกเซียสอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็รออยู่เมื่อไหร่มันจะเข้าสักที
โดนเกเซียสโดนเกเซียสโดนเกเซียสเดี๋ยวกูรอหลังเครื่องไป
ไปไปเลยไปเลยกูเดฟเองเดี๋ยวกูก็เกิดแล้วสิบวิกูฆ่ามันตายเองชุดเดียวกูชุดเดียวกูเอามันตาย
อุ้ยแรงอ่ะ
เห็นปะ
ไอ้เหี้ยแข็ง ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย จีจีไป ผิดไปแล้ว เปลี่ยนรายคนรัก รักเธอหมดหัวใจ ออกอะไรต่อดีวะ กูก็ซื้อวาร์ปอยู่ได้นะมีรองเท้าวาร์ปงงเลยกู
อืมโอ้ยดีละที่นี่
เต็มสต็อก ผอมดีในร่างเนี้ย <laughs> ผอมสุดแล้วปะในอวตาร
อะไรคิปเปอร์
เออหรือว่ามีหรือว่าร่างที่สแลปเล่นร่างไหนผอมกว่าวะ
เออ ไม่รู้มันไม่ขายอ่ะอยากเล่นร่างมันร่างอีเอ
แต่ร่างมันสวยมันมัน มันเหมาะอะ
อืม
<laughs> มันดูก้มๆดีนะสวย โหนี่ยี่สิบห้านาทีเองเหรอวะทำไมบวกเละจังเลย
ไปไปไปรีบจบรีบจบ
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากนะฮะ ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพ
รีบจบรีบจบ เบไปเพื่อน
เอง
Serial killer.
กูก็มี <laughs>
เอาเมื่อกี้มึงผลักใช่ไหมกูผลัก
ใช่ใช่ใช่กูพัก
แม่งปิดผลักกูอะ
<laughs> แรงจริงไอ้เหี้ยเฮ้ย
มันรีบขึ้นรีบขึ้นไอ้เหี้ยเกเจต้องรอละ
แค่ระยะแปดร้อยอ่ะ
ระวัง
เปิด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 เกเจเปิดเกเจฮัลโหล
อ้าวดึงว่าวอย่างงี้เพื่อนตายไปดิ
เอาเดโวเอาเดโว
ไปละกูไม่อยู่ละ
กูโดนแดก
ของกูเดวของกู <laughs> แม่งติดคีบมึงอ่ะ
จบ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 
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอ้ อะไรวะหมีน้อย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
หมีน้อยคอยรัก
ความล่างเนี่ยฮัลโหล
เอาจบแล้วโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมเบเฮไม่ค่อยเฟี้ยวนะส่วนมากผมจะเล่นซ้อนเพื่อนนะครับผม
เออฝันดีเพื่อน
โอเคก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กับสกอร์
เดี๋ยวกูชวนเพื่อนก่อน
assist ยี่สิบเอ็ดตัวนั่นเองอืมขอข้าวก่อน มันห้าวจังเลย เออเออเออตายตายหมดอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผมซับแนวด้วย